สวัสดีครับผมผม Topspeedtoys นะครับ วันนี้ก็ทำรถส่งงานให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีติดตั้งดีเลย์จิ๋วซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะของทางร้านนะครับ แล้วก็ ก็เป็นมอเตอร์ลุงแว่นนะครับผม ซึ่งเป็นมอเตอร์ตลาดของผมเนี่ย อ่า อันนี้ก็เป็นคลิปติดดีเลย์เดินหน้าถอยหลังนะฮะ ก็จะเดินหน้านะฮะ ถอยหลัง นะครับ ถ้าอยากแรงกว่านี้ก็ไล่เฟืองเปลี่ยนล้อใส่ลูกปืนให้ครบนะฮะ เปลี่ยนล้อหน้าเป็นรูเลอร์ก็ วิ่งวิ่งสามารถวิ่งไม่อายใครแล้ว <laughs> แค่นี้ก็โอเคแล้วครับผม นะฮะเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนล้อแล้วก็เปลี่ยนแกนเฟืองพวกนี้ ว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นไหมนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน
ชุดล้ออันไหน
ชุดล้อชุดล้อธรรมดาเลยครับผมชุดล้อตัวนี้เลย นะนี่นะฮะ
สำหรับมือใหม่ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยน ใช่ครับแต่งเอาแบบประหยัดนะไม่ได้ลงสนามอะไรนะครับ โอเคตามนี้นะฮะ อันนี้เรามาทดลองรถเดิมๆไม่ได้ไล่เฟืองนะฮะเอาเดิมๆก่อนเลย นะ เนี่ยฮะความเร็วสุดก็ได้เท่านี้แหละยี่สิบหก แบบนี้นะฮะก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนเฟืองเสร็จแล้วนะครับผมที่เหลือก็เป็นการ test นะฮะว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นไหม เลี้ยวซ้ายก่อน เลี้ยวขวา โอเคเลี้ยวได้ปกติอ่ะขึ้น dyno test นะ จูนกล่องซะหน่อยวันนี้ โอ้แค่นี้ก็สี่สิบเจ็ดแล้วนะ เนี่ยฮะล้อไม่ได้ติดกาวนะมันหุบเข้าไปมันแรงจัด นะความเร็วนี้รู้เรื่องเลยนะเมื่อกี้สี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวทำทำล้อใหม่ก่อน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจ จะสั่งทำกับผมนะฮะไม่มีเก็บเงินปลายทางบอกไปก่อนเนาะใครที่สนใจก็สามารถโอนตังเดี๋ยวผมทำส่งให้โอนวันนี้ทำให้วันนี้นะครับส่งวันนี้เลยนะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้แรง